ผมกำลังตั้งข้อสงสัยแล้วกำลังจะมาถามรุ่นที่สี่ก่อน
อืม
ครับ
สิ่งที่เรามาวันนี้ ผมยังหาคำตอบไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมจะมาถามเพิ่มเติม รุ่นสามกับรุ่นสี่ เคยมีใครบอกอยากจะเลิกทำไหม
เคยครับ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจและ จำนวนคนที่เข้ามาทานในร้านเนี่ยน้อยลง
อืม
ช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่มันตก
ตกหนัก
หนักเลยอะครับ
เรา
แบบดิ่งหัวทิ่มดินเลยอะ
ๆอ่าฮะ
<chuckles>
อ่า
พอเขาพูดอย่างนี้นะรุ่นสองพูดเลย
ว่า นี่คุณกำลังสื่อสารสดอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ว่า ใช่
โอเค
รุ่นสองก็พูดสถานที่ตรงเนี้ยมันไม่มีที่จอดรถ คนมันไปมาลำบาก คนจะมากินตรงเนี้ยมันมันลำบากมันไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนที่เขาเดินมากินได้ยุคมันเปลี่ยนไป
อ่าฮะ
อ่ะรุ่นสอง
รุ่นสองก็คือเป็น
โกงเขา
อากง
อ่ะ
อากง
ครับ
แล้ว
โอเค
พอเขาพูดว่าตรงเนี้ยไม่ adapt เนี่ยเพราะว่ารุ่นกงเนี่ยคือเขาดังตั้งแต่รุ่นแรก
อ่าฮะ
แล้วมันก็ดังดังดังมาแล้วเสร็จปุ๊บที่มันหายไปอ่ะเพราะว่าลูกค้ายุคของเขาอ่ะก็ตายไปหมดแล้ว
ก็ตายไปด้วย
เออแล้วในเมื่อยุคนี้
อ่า ไม่มีการโฆษณา
ไม่มีการปรับเปลี่ยน
อ่า
ปรับเปลี่ยนเนี่ยดูวิทยาศาสตร์นะไม่มีการปรับเปลี่ยนคือไม่รู้จักหาลูกค้าพวกลื้อก็มัวแต่ทำในสิ่งที่อัวสั่ง
อ่า อ่า
แล้วพอมาถึงรุ่นนี้แล้วไม่มีการปรับเปลี่ยน มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ
ทำบางสิ่งบางอย่างหน่อยอะ คือต้นตระกูลที่โดนสั่งมาเนี่ยมันแค่หาช่องทางในการที่แบบกระจายอะพี่เจคือเขาอะรุ่นสองนะรุ่นแรกเนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไฮเทคเท่าไหร่แต่รุ่นสองไฮเทคนะ
อืม โอเค
รุ่นแรกต้องบอกอย่างนี้ว่าอากงรุ่นแรกเนาะเป็นเหมือนคนคิดสูตร
อ่า
คือเจ้าของสูตรเจ้าของตำรับเจ้าของหนังสือเล่มนี้
อืม
อ่า
อืม
แต่พอรุ่นที่สองอ่ะ คนนี้จริงๆอ่ะจะไม่เอาตั้งแต่แรก
อืม
คือจะไม่ทำจะไม่ทำต่อหนังสือเล่มนี้
อ่า
อืม
แต่ ด้วยความที่ตัวเองไม่ชอบอยู่ในครัว
อืม
ชอบพบปะผู้คน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะชอบเรื่องการตลาดมาก
จะเป็นสายที่แบบใครมาทานก็จะเดินเป็นไงอร่อยไหมอะไรอย่างนี้นะเออผมไม่รู้นะไม่รู้ผมเดาเอาผมเคยเห็นลักษณะแบบนี้อ่า
ชอบ พีอาร์ อร่อยไหมประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นฟีลประมาณนั้น
อืม
เขาก็เลยจะมีหัวการตลาดหน่อย
อ่าฮะ
ว่าแบบว่ามันควรปรับตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ซึ่งเชื่อว่าสูตรบางสูตร
อ่า
บางอย่างอ่ะเปลี่ยนมาจากรุ่นหนึ่ง
อ่า
โดยรุ่นสองเป็นคนเปลี่ยน
โอเค
แต่มันดีขึ้นก็เลยไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
โอเค อ่ะคราวนี้อย่างที่ผมถามกลับไปคำถามเมื่อกูเมื่อครู่นี้
ครับ
เคยมีการคิดว่าจะหยุดทำ
ครับ
เพราะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเท่าที่บอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วรุ่นสองเถียงมาเลยเมื่อสักครู่นี้นั่นคือเขาก็บอกมาว่ามันไม่มีการ
ครับ
การปรับปรุงบางอย่างปรับตัวตามยุคกับพื้นที่ที่เกิดขึ้นที่เราอยู่อันนี้เขาพูดมานะ
ปรับตัวตาม ยุคสมัย
ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้พอเราคิดว่าเราจะหยุดทำ สิ่งสิ่งเนี้ย มันก็เลยเกิดขึ้นก็เลยเกิดการที่อยู่ๆ
ก็ขึ้นมา
ก็สัมผัสบางอย่างได้พอเจอกุหลาบในครัวพอขอกุหลาบกุหลาบก็ให้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
คนที่ให้อ่ะไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่กุหลาบ
อ่า คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรารู้ว่ามีใครบางคนหนุนอยู่
อืม
เป็นแบ็ค
คุณอ๊อฟ ก็เลย
มีชื่อ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
จริงๆอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าออฟไม่ได้รู้เอง
อ่า
คือตอนที่ที่อยู่ห้องนี้
อ่า
แล้วเจอกับพี่เหมยพี่กุหลาบคนนี้นะที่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 เขาบอกเขาชื่อเหมยอ่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจถามว่าคืออะไร
ถามกุหลาบ
ใช่ก็คือถามพี่ทั้งสิบห้าคนซึ่งเป็นใครบ้างไม่รู้ละแต่แต่พี่ที่พูดได้คือพี่เหมยคนเดียวที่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 คุณปาเรียกว่ากุหลาบก็ถามว่าใคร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 มาให้ช่วยหรือว่าพี่เป็นใครมาจากไหนทำอะไรยังไงกันแล้วลองเล่ามาสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถามว่า อ่าพี่กุหลาบ อ่า อืม อืม ครับ
เขาก็เล่านะเขาก็เล่ามาหมดเลยว่า
อ่า อืม
สิบห้าคนนี้คือคณะงิ้วคณะหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนมันคือเป็นโรงไม้สองชั้นเรียกว่าสิบห้านักแสดงหลัก
อืม
น่ะ <laughs> นางงิ้ว
คือด้วยความที่ คนนั้นเบื้องบนชอบดูมาก
อืม
ก็เลย
อืม
เหมือนกับว่าเอ็นดูคณะเนี้ยเป็นพิเศษ และสุดท้ายก็คือเนี่ยไฟไหม้ คือไหม้
นะ
คณะคือคณะเนี้ยไฟไหม้แต่ว่าไม่ได้ไหม้ที่นี่นะคะหมายถึงว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
คือไปรับไปออกไปออกโรงโรงงิ้วตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเป็นก่อเป็นเพิงไม้อะไรอย่างเงี้
อ่าฮะอ่าฮะครับ
อืม
ย
อืม
แต่ว่าไม่แต่สุดท้ายคือทุกคนก็กลับมารวมกันที่นี่เพราะว่าที่เนี้ยก็คือเขาบอ
อ่า
เป็นบ้านแรก
กว่าสุดท้ายก็ต้องคือขึ้นมาอยู่เหล่าเต็งอ่ะที่เขาบอกเราก็เลยงงว่าเหล่าเต็งมันคืออะไร
อืม
อันนี้ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ถูกต้องครับ
ที่นี่เป็นไม้เหรอ
จริงๆอ่ะพื้นตรงเนี้ยมันผุหมดแล้วล่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยพวกผมมาค้ำยันใหม่
อ่าฮะ
มันเป็นพื้นไม้อย่างนี้เลย
คือประเด็น มันอยู่ที่ว่า แต่ก่อนก็คือเขาก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ มันก็คือเหมือนอีกโลกโลกหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตขนานกับเราไป
อ่าฮะ
โดยที่เราก็ไม่เห็นเขาเหมือนกันเขาก็เห็นเราแหละแต่เขาก็อาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่ามีคนอ่ะคิดว่าจะเลิก
อ่า
เลิกเลิกทำร้านอาหารร้านเนี้ย
อืม
ไป ก็เลยได้รับ เขาเรียกอะไรนะรับคำสั่ง
อืม
มาจากข้างบนว่า
ครับ
ไปช่วยมันหน่อยไปช่วยเติมไฟให้มันหน่อย
นี่แหละ นั่นคือที่มาที่ไปของ เขาบอกว่าได้รับคำสั่งจากข้างบน
คนนี้ มาจากคนนี้อ่าใช่เขา
ถูก
อ่า
พี่พี่เหมยพูดเลยว่าได้รับคำสั่งจากคนนี้
อ่าสิ่ง
อืม
อันนั้น
ที่คุณอ๊อฟ เจอคำสั่งจากข้างบน ลองเอารูปให้ทางคุณพาเราดูหน่อยครับ
คนนี้ค่ะ
ใช่ครับ คนนี้เป็นคนที่ออกทุนทรัพย์ให้ตั้งแต่ท่าน้ำราชวงศ์ตอนที่เราเปิดร้านครั้งแรกตรงท่าน้ำราชวงศ์เลยครับ
คนคนนี้
อืม
เป็นคนที่ให้งบประมาณตั้งแต่รุ่นแรก
ท่านท่านเนี้ยหมายถึงว่าบุคคลท่านเนี้ยคือไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างเดียวนะพี่เจคือ
ครับ ครับ
สมัยก่อนทุกคนอาจจะคิดว่ายศถาบรรดาศักดิ์มีเยอะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือเป็นพระญาติที่แบบว่าเขาเรียกว่าพระญาติที่แบบใกล้เคียงอ่ะแล้วก็สนิทหมายถึงว่าพระญาติชั้นในจริงๆเลยอ่ะ
อืม ครับ อ่าฮะผมเรียกขอเรียกว่าท่านแล้วกันนะ
อ๋อ
ท่านเนี่ยชื่อว่าอะไรครับ
กรมเจ้าฟ้าพญานริศรานุวัติวงศ์เป็นน้องชายของรัชกาลที่ห้าครับ
แล้วมีอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านของเราครับ
ถามว่ามีอะไรเกี่ยวข้องเนี่ย ท่านเป็นคนประทานทุนทรัพย์ครั้งแรกตรงท่าราชวงศ์ที่และตึกนั้นอ่ะเป็นตึกของท่านด้วยท่านให้เข้าไปทำทำ
ครับ
อืม
มาหากินอยู่ในตึกนั้น
ครับ แล้วท่านท่านนี้น่าจะเป็นบุคคลที่มากระตุ้น
ซึ่งคิดว่าก็อากงน่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
คือ เป็น
กินเหล้ามาด้วยกันกินเหล้าด้วยกันอย่างเงี้ย
เป็นเป็นลูกน้องคนสนิทมากกว่า
ครับ
อืม
เพราะว่ารู้จักกับท่านอ่ะด้วยความบังเอิญ
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะ ก่อนที่จะทำร้านไอศกรีมอ่ะเขาเป็นรถเข็นอากงอาเหล่ากง
ครับ อืม
อืม
ผมเป็นรถเข็นมาก่อนไงรถเข็นขายน้ำชาอยู่
อือฮึ
อ่
ครับ
ย่านนั้น
า
อือฮึ
ท่านก็เลย ด้วยความเมตตาของท่านอ่ะ
อือฮึ
ท่านก็เลยให้ประทานทุนให้
ก็น่าจะแบบ คุ้นเคยกันมาก่อนอย่างนี้แล้วก็เห็นใน
ครับผม
คงจะเห็นประจำ
รถมือว่าเออสามารถทำได้อะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเหล่ากงอ่ะท่านบอกว่า
เปล่า
มีเทพอีกองค์หนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่คอยช่วยอยู่อ่ะ
อืม เอาตอนนี้นะเอาแบ่งเป็นสามสาย
ตอนนี้เดี๋ยวนะเราเราเรากำลังพูดถึงว่าตอนนี้กำลังมีเทพอีกหนึ่งองค์เหรอ
<laughs> ก่อน อ่ะก็คือคนที่มาช่วยเอานี้นะเอาทั้งหมดเลยนะ
ที่มาที่มาช่วยตั้งแต่เหล่ากงเลยอ่ะใคร
สาม
อ่าฮะ
อ่ะพี่
สามคนเลยนะ
ครับ
สามแบ่งเป็นสามสายดังนี้
อ่าอ่า
อืม
หนึ่งคือบรรพบุรุษของเขาเอง
บรรพบุรุษเขาเอง
ก็คือหนึ่งสองที่พี่แอร์เห็น
หนึ่งสองครับ
อืม
สองคือท่านคนนั้นกับอีกสามเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันที่สามเนี้ย ไม่เจอจริงๆแต่รู้ว่ามีคือไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอ่ะ
ไม่เจอจริง อ่าฮะ ผมถามทางคุณพาวแล้วกัน ว่าที่บ้านเนี่ยมีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรบ้าง
และมีองค์ของไต้ซือ
มาจากไหนองค์ไต้ซือ
มาตั้งแต่เหล่ากง
ฮะ
มา
มาตั้งแต่เหล่ากง
เหล่ากง
เหล่ากงรุ่นแรกอ่ะ
เหมือนเป็นนักบวชนะครับท่าน
เป็นเป็นสิ่งคล้ายๆกับเทพประจำตัว
ใช่ครับประมาณ
อยู่กับใคร
อยู่กับเหล่ากง
อยู่กับคุณ อยู่กับเหล่ากงแล้วก็
และตอนนี้ครับอยู่กับใคร
ตอนนี้อยู่กับคุณพ่อ
กำลังจะบอกว่าคุณพ่อเป็น
ก็แบบ ทายาทเงี้ยหรอ
เหมือนเหมือนสืบทอดส่งต่อกันนะครับ
คุณพ่อสามารถสื่อสารกับสิ่งที่เราเรียกว่าไต่ซือได้
ไม่ได้ครับ
ท่านจะมาเฉพาะตอนแบบ
มี
ฉุกฉุกฉุกเฉิน
มีเรื่อง
มีเรื่องร้ายหรืออะไรจะมาเกิด
จริงๆผมอยากจะพูดคำนี้ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นร่างไต่ซือเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เหล่ากง
สื่อเป็นสื่อผ่าน
อ่ะเรา
คือจริงๆอ่ะคุณพ่อลงถูกไหม
แต่คุณพ่อลงไม่ได้ลงแบบ
ใช่ถูกต้องแต่
อ่า
คือ
การลงแบบนี้ผมเรียกว่าร่าง
ไม่หนูเรียกว่าสื่อกลาง
ผมผมว่าเป็นสื่อดีกว่า
เออพอถ้าร่างคือ
เดี๋ยวคนดูจะงง
พอถ้าร่างสำหรับหนูคือเต็มเต็ม steam เลยนะพี่เจ
อย่างพี่พศ
อย่างพี่พศเนี่ยคือร่าง
อ่า
ล่าง
เราจะบอกว่าเป็นสื่อกลางที่สามารถสื่อสารได้
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะเรากำลังจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นสื่อกลาง
ครับ
ที่สามารถสื่อสารได้
ครับ
กับ
ไต้ซือ
ซึ่งจะมาเฉพาะเหตุที่จำเป็นเท่านั้น
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินหรือเหตุอันตราย
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้บอกว่าปีหนึ่งจะมาหาลูกหลานที่หนึ่ง
ไม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาท่านจะมานะคือต้องต้องมีใครบาดเจ็บ
ไม่ได้
เลือดตกยางออกอะ
เข้าขั้นว่าจะ อันตรายต่อชีวิตกับสองอะนะ
เลือดตกยางออกเพิ่งนนเพิ่งศาลอะไรอย่างเงี้ย
เงินจะหมดเกลี้ยงจนเขาจะแบบไม่เหลืออะไรแล้วอะอันนั้นน่ะคือมาเลยมาชัดเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง
สิ่งที่เรากำลังพูดทั้งหมดเนี่ยมีสองสิ่งที่เป็นรุ่นใหญ่อย่างนี้
อ่า
<laughs> หนึ่งคือคนที่ออกทุน
อ่าฮะ
สองนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตระกูลมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ใช่
ครับ
สองสิ่งนี้กำลังเตือน บ้านนี้ตระกูลนี้ว่าอย่าหยุดทำ
ประมาณนั้น
ใช่พี่
ถูกไหมครับ
อาจจะไม่ใช่เป็นการเตือนโดยตรงพี่เจ
พี่หนูขอ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นการแบบว่าให้กำลังใจ
จุดไฟให้มีไฟขึ้นมา
อ่าเหมือนไปเหมือนเขี่ยช่วยเขี่ยขี้เถ้าหน่อย
อย่าเพิ่งหมด
ใช่ใช่
อืม
พลัง
ใช่
ไฟ
แล้วให้รายการเนี่ยเหมือนมาพูดว่าอย่าเพิ่งหมดพลังอย่าเพิ่งหมดไฟสู้ต่อไป
อืม
เพื่อที่จะสืบทอด ความเป็นไทยความเป็นอาหารจีนแต้จิ๋วที่อยู่มาตั้งแต่โบราณโบราณเป็นร้อยปี
เป็นร้อยร้อยปี
ไม่ให้มันหายไปนี่คือการที่ทำให้คุณเนี่ยกลับไปคิดถึงเรื่องตรงนั้นใหม่นะ
อืม
อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เอาชีวิตตัวเองที่มีอยู่นี่แหละไปปรับใหม่
ต้นทุนมาดีอยู่แล้ว
อืม
อ่าก็คือฝีมืออ่ะมี
อืม
ครับ
อยู่แล้วทีนี้แค่เพิ่มช่องทางเรียกว่ายังโชคดี
ครับ อืม
ที่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะยัง
อืม
ครับ
มีแบบคนนู้นคนนี้มาคอยดูแลมาคอยแบบสุมไฟให้มัน
ใช่
อ่าฮะ
ลุกกระพือขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจ
คราวนี้ถ้าด้วยการจะ ป้องกันดวงวิญญาณอื่นๆที่จะเข้ามาเพื่อที่จะ มาขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเราควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
เจรจาครับ
เจรจา
ปรับความเข้าใจกัน
ถ้าในสมมุติว่าเขาเจรจาไม่ได้ทีโอมีวิธีแนะนำเขาไหมครับลูก
ก็ให้ ทำบุญแล้วก็พยายามบอกเขาทุกวันทุกวันครับ
อ่ะนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ครับอยู่
คือพอเรามีการเจรจา ทำบุญให้เขาแล้วสิ่งที่ห้ามลืมเลยคือ เราต้องบอกให้เขาปกป้องเกาะคุ้มครอง
คนในบ้าน
ร้านร้านนี้และคนในบ้านหลังนี้ด้วย
เรียกว่าแทบจะไม่ต้องกลัวเลยเรื่องแบบ วิญญาณที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือน้อยมากที่จะเจอ
อ่าฮะ อือฮึ
ถือว่ามีทุนดีสองอย่างอะนะ
ครับ
มีทั้งพื้นที่ดีแล้วก็มีฝีมือดีแล้ว
อ่าฮะ
มันแค่เพิ่มช่องทางอีกนิดเดียวอ่ะมันก็ไปได้ไกลแล้ว
ไปปรับการตลาดนั่นเอง
ทีนี้เอาคิดว่าเทปเนี่ยที่เขาให้เรามาเพราะเขากลัวว่ารุ่นสี่จะหายหรือเปล่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ไหม
กลัวว่าชื่อทั้งหมดจะถูกเลือนลางหายไปฉันอุตส่าห์ให้ทุนมาทำเชียวนะ
ที่ทำมาเนี่ย หนึ่งสองสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยรุ่นสี่จะแบบว่ายังอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
<laughs> อะไรอย่างนี้ อ่าโอเคถ้างั้นลองถามรุ่นสี่ดีกว่า คิดว่าจะทำยังไงต่อไปครับหลังจากนี้
กัดฟันแล้วก็ฮึดเพื่อที่จะทำ
อืม
ร้านนี้ต่อ
สิ่งที่เราไปขอไว้คืออะไรครับ
สิ่งที่ผมขอ
ขอเอ่อกุหลาบไว้ว่าวันนี้จะขายอะไรได้
ซัมเซียน
เอออันนี้คืออะไรไม่รู้
ซัมเซียนคืออะไรซัมเซียนคือ
มันเป็นน้ำซุปครับ ที่ใช้เวลาตุ๋นประมาณ สี่ถึงห้า วัน
โอ้
โอ
โดย
ครับ
โห
ประมาณ
ค้รับ
เป็นน้ำซุปไก่
อืม
ปรุงรสนิดหน่อย
ครับ
ใส่ปิง ใส่กระเพาะปลาสด
อืม
ใส่เป๋าฮื้อ
อือห
อืมืด้วย
อ
สำหรับคนที่เหนื่อยอ่ะ
เป็นอันด้วย
เหนื่อยหรือล้าจากงานอ่ะ
มีแรง
หมดแรงอ่ะ
ครับ
พอคุณทานเข้าไปเสร็จแล้ว
อืม
พอคุณกลับไปนอนแล้วตื่นเช้ามาคุณจะเฟรชมากเลย
ครับ ครับ
ใช่เขาเรียกเพิ่มพลังชีในตัว
อืม อื
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้เราถามและทีมงาน
ม
ขายได้ครับ
จริงเหรอ
อืม
วันนี้สิ่งที่เขาขอไว้ออกจริงๆผมฟังแล้ว
อืม
เทปนี้เนี่ยไม่เสียหายกับร้านแน่นอน
แน่นอน
ร้านชื่อว่าอะไรครับ
เลียวเหลียงเซ้งครับ อยู่ ทางที่จะลงไปสามแยกหมอมีครับ
อือหือ
เยื้องๆกับศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ก็คืออยู่เยื้องๆกับศาลไต่เสียฮุกโจ้วัดสามจีนไตรมิตรนั่นเอง
ติดเสียหุกเจ้า อืม โอ้โห
ใช
นะฮะ
ไม่ไกลเลยนะ
่
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าใครอยากมาลองนะว่าเสียมอะไรนะ
อืม ค่ะ
ซัมเซียน
ซัมเซียน
ซัมเซียนเป็นแบบไหน
อ่า
อยากลองเหมือนกัน
อย่าลืมมาลองชิมกันนะฮะหรืออาหารอื่นๆผมบอกเลยว่าวันนี้ได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วเป็นต้นฉบับแบบ
ค่ะ
อาหารแต้จิ๋ว
จีนแต้จิ๋วสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ยากมาก
และที่สำคัญพี่เจ
ครับอะไรครับ
ไอติม
ไอติมเออไอศกรีมเจ้าแรกของประเทศไทย
สูตรเด็ด บอกเลยของ เป็นสูตรเดียวกับที่ทำขึ้นโต๊ะเสวย
เออ เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมมาชิมกันได้นะฮะอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณ เอ Amulet รัตนบดินทร์กาเมนต์เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดแคลิเทคเสน่ห์รสเสน่ห์คุณโลลิป๊อปดอทลิงลิงช็อปพลอยหินอ่อนเดลมังกี้ไดเรกแบร์วอชและไม้ติดบ้านค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนรายการ
อืม
ทำให้เราผลิตรายการได้ดีๆแบบนี้
ค่ะ
รวมทั้งไม่ใช่แค่หนึ่งคนที่เราช่วย
อืม
อีกหมื่นคนแสนคนที่ดูอยู่คุณเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้อนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่คุณทำด้วยนะโอเควันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ